ครับทดสอบสินค้ากล่องส่งก่อนส่งนะครับ เป็นสินค้าของคุณดำรงศักดิ์อ่อนรู้ที่จังหวัดตรังนะครับ วิทยุ flysky เก้า เอ็กซ์ นะครับ เราจะทดสอบการทำงานโดยการต่อไฟเข้าวิทยุเข้า receive นะครับ แล้วทดสอบทีละช่องว่า servo ทำงานถูกต้องนะครับ ช่องแรกนะครับ เสียบไปแล้วที่ช่อง aileron นะครับ servo ทำงานปกตินะครับ ช่องสองก็คือ elevator นะครับครับ ช่องสามคันเร่งครับ ช่องสี่เป็น rudder ครับ ช่องห้านะครับ ช่องห้าเป็นเกียร์ครับ อันนี้เซตเป็นเครื่องบินไว้ก็จะเป็นเกียร์นะครับทำงานถูกต้อง ช่องหก ช่องหกเรา map ไว้ที่ pitch trim นะครับ ตอนนี้ก็ทำงานได้ทุกอย่างนะครับ ช่องเจ็ด ช่องเจ็ดนะครับ ช่องเจ็ดจะอยู่ที่สวิตช์นะครับ ช่องแปด ช่องสุดท้ายนะครับ พอ receive receive แปด ช่องนะครับ ช่องแปดถูก map ไว้ที่ hovering pitch นะครับ ทำงานครบปกติทุกช่องนะครับ